คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ ตอนที่เจ้าของเรื่องแต่งงานและย้ายออกไปอยู่บ้านหลังใหม่ โดยตอนนั้นคุณแม่ของเขาก็ได้มอบหม้อดินซึ่งเป็นของที่ทางบ้านให้ความเคารพนับถือ เพื่อให้เขานำมาบูชาไว้ที่บ้านหลังใหม่ ซึ่งเหตุการณ์ช่วง 2-3 เดือนแรกมันก็ปกติดีนะครับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ฝันแปลกๆติดกันอยู่หลายวัน ก่อนที่เรื่องราวสยองขวัญมันจะได้เริ่มขึ้น กับเรื่องที่มีชื่อว่า หม้อบรรพชน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของคุณป๊อก ซึ่งเขาได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขอหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ อีกทั้งเรื่องราวดังกล่าวที่คุณป๊อกส่งเข้ามาเนี่ย มันยังเป็นประสบการณ์ตรงของคุณป๊อปเอง และผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2549 โดยเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นในตอนที่แม่ของคุณป๊อกได้ไหว้วานให้เขาไปนำหม้อบรรพชนหรือหม้อตาหม้อยาย ซึ่งอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดชัยนาท เนื่องจากคุณป๊อปเพิ่งแต่งงานใหม่ และย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เพราะคุณป๊อกบอกว่าความเชื่อโบราณของครอบครัวเขา คือบ้านแต่ละหลังจะต้องมีหม้อบรรพชน ไว้คอยปกปักรักษาคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน เมื่อคุณป๊อกย้ายออกไปอยู่บ้านหลังใหม่ ทางคุณแม่ก็เลยแบ่งหม้อออกไปให้เขา แต่ด้วยความที่คุณป๊อกกับภรรยาที่มีชื่อว่าคุณน้ำเป็นคนสมัยใหม่ที่ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ คุณป๊อกจึงเอาหม้อดังกล่าวไปไว้ที่บ้านโดยไม่ได้สนใจอะไร และที่รับเอาไว้ก็เพราะไม่อยากขัดใจคุณแม่ก็เท่านั้น เมื่อนำหม้อใบนั้นมาไว้ที่บ้าน คุณป๊อกก็ไม่ได้ว่ากล่าวคาถาตามที่คุณแม่บอกแต่อย่างใด โดยที่เขาก็นำหม้อใบนั้นไปวางเอาไว้เฉยๆ จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ช่วงเดือนที่3เรื่องราวแปลกๆมันก็ได้เริ่มขึ้นในคืนวันหนึ่ง ขณะที่คุณป๊อปกำลังนอนหลับฝันหวานตามปกติ จู่ๆก็มีนิมิตอะไรสักอย่างขึ้นมาในความฝัน โดยคุณป๊อกบอกว่าเขาฝันเห็นสองตายายแก่ๆมายืนด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งสองตายายคู่นั้นก็สวมเสื้อผ้าแบบคนแก่ทั่วไป มีผมขาวสีดอกเลาแต่คุณป๊อกจำได้ว่าคุณยายในความฝันจะนุ่งผ้าถุงที่มีลักษณะเหมือนกับผ้าไหมถักสีเขียวๆส่วนคุณตาก็จะมีผ้าขาวม้าโพกอยู่ที่เอวคล้ายกับชาวไร่ชาวนา ในความฝันสองตายายคู่นั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขานะครับ คือเอาแต่ยืนอยู่นิ่งๆและจ้องมองเข้ามาภายในบ้านด้วยสายตาที่ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ก่อนที่คุณยายแกจะเอื้อมมือไปสะกิดคุณตาแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินจากไป แต่ในความฝันสิ่งที่มันดูผิดปกติก็คือท่าเดินของทั้งสองที่มันดูไม่เหมือนการเดินเลยสักนิดแต่กลับมีลักษณะคล้ายกับการลอยไปในอากาศเสียมากกว่า ความฝันแปลกๆสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านั้นก่อนที่คุณป๊อกจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกแถมเขายังฝันและสะดุ้งตื่นแบบนี้ติดกันถึง 2-3 คืนซึ่งเหตุการณ์ในความฝันมันก็เหมือนเดิมทุกประการและหลังจากนั้นประมาณ2 เดือน เหตุการณ์แปลกๆมันก็เริ่มทวีความรุนแรงหนักขึ้นเพราะอยู่มาวันหนึ่งคุณป๊อปก็ฝันขึ้นมาแบบเดิม แต่ทว่าคราวนี้จะเริ่มมีการสื่อสารเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่การพูดคุยตามปกตินะครับเพราะในความฝันขณะที่คุณป๊อกจ้องมองสองตายายอยู่หน้าบ้าน จู่ๆมันก็มีเสียงคนแก่ดังขึ้นมาในหัวของเขาประมาณว่ากูหิวเอาอะไรมาให้กูทีกูหิวกูหิว ซึ่งมันก็เป็นคำเดิมๆวกไปวนมาอยู่อย่างนี้ซ้ำๆแล้วร่างของตายายคู่นั้นก็พากันเลื่อนไปเหมือนกับครั้งก่อนๆแต่ส่วนตัวคุณป๊อกเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเขาคิดว่าตัวเองคงจะทำงานหนักและพักผ่อนน้อยจึงทำให้ฝันเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้ก็เท่านั้น ในคืนต่อมาขณะที่คุณป๊อกหลับ ความฝันแบบเดิมมันก็ได้เกิดขึ้นกับคุณป๊อกอีกรอบแต่ครั้งนี้ตากับยายมาด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิมในความฝันคุณป๊อกจึงคิดในใจว่าจะมากันทำไม ต้องการอะไรกันแน่ แต่ก็คล้ายกับว่าสองตายายจะรับรู้ได้ถึงความคิดของเขา เพราะหลังจากที่คุณป๊อกคิดไปอย่างนั้นมันก็มีเสียงตายายที่พูดประสานกันขึ้นมาในหัว ด้วยน้ำเสียงดุๆว่ากูอยู่ในหม้อ มึงพากูมาแต่มึงไม่บูชากู จนประโยคดังกล่าวมันทำให้คุณป๊อกต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ทว่าพอลืมตาขึ้น เขากลับพบว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนกับทุกครั้งราวกับว่าเขาถูกตึงแขนตึงขาไว้กับที่นอน แต่สิ่งที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือ บนร่างของคุณป๊อกบริเวณหน้าอก ปรากฏเป็นร่างของคนสูงใหญ่ตัวดำทะมึน กำลังยืนเหยียบหน้าอกของคุณป๊อกอยู่ พร้อมกับชี้นิ้วมาที่เขาแล้วตวาดด่าไปต่างๆนานา ในตอนนั้นคุณป๊อกก็พยายามส่งเสียงร้องเรียกคุณน้ำนะครับ แต่ตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงเปล่งออกมาจากในลำคอสักที แถมเขายังรับรู้ได้ถึงน้ำหนักที่ถ่ายลงมาจากร่างปริศนา จนส่งผลให้เขารู้สึกแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออก ซึ่งตอนนั้นคุณป๊อกก็พยายามดิ้นจนเหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ ราวกับว่าเขาเพิ่งไปออกกำลังกายมาก็ไม่ปาน โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าดิ้นตัวอยู่อย่างนั้นนานเท่าไหร่ รู้แค่ว่าจู่ๆพอเขารวบรวมแรงและถีบออกไป เขาก็หลุดออกจากภวังค์ดังกล่าวได้ในที่สุด และคล้ายกับว่าตอนนั้นคุณน้ำก็จะหลุดออกจากอาการที่เรียกว่าผีอำเช่นกัน เพราะเธอส่งเสียงกรี๊ดจนดังลั่นห้อง แล้วทั้งคู่ก็ลุกขึ้นมานั่งมองหน้ากันด้วยความกลัว คุณน้ำพยายามที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอด้วยอาการที่สั่นทั้งตัวและเสียง จนคุณป๊อกต้องเข้าไปปลอบให้เธอใจเย็นลง ก่อนที่เธอจะเล่าให้เขาฟังว่า ในตอนที่นอนอยู่นั้น เธอหันหน้าเข้าฝาผนังและหันหลังให้คุณป๊อก แล้วคุณน้ำก็ฝันเห็นตายายคู่หนึ่ง ที่เดินเข้ามาบอกเธอขณะที่นั่งอยู่ในบ้าน ว่ากูขอกินมึงหน่อยผัวมึงไม่ให้กูกินอะไรเลย งั้นกูขอกินมึงนี่แหละ แล้วคุณน้ำก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะพบเข้ากับใบหน้าของยายแก่ๆ ที่นอนตะแคงข้างหันหน้ามาทางเธอ ในระยะที่ใกล้กันจนจะหายใจรดหน้ากันให้ได้เลยนะครับ พอเห็นแบบนั้นคุณน้ำก็พยายามที่จะขยับตัวหนี แต่ทว่าเธอดันมีอาการคล้ายกับคุณป๊อกนั่นก็คือขยับตัวไม่ได้ นอกจากนี้เธอยังไม่สามารถหลับตาได้อีกด้วย ราวกับว่าเธอถูกบังคับให้จ้องมองหน้าเหี่ยวๆของคุณยายอยู่อย่างนั้น ในตอนนั้นคุณยายแกก็เริ่มอ้าปากแล้วแลบลิ้นของแกออกมา เผยให้คุณน้ำเห็นลิ้นของคุณยายที่เป็นสีดำและยาวมากๆ แถมปลายลิ้นยังแยกออกเป็นแฉกเหมือนกับงูอีกด้วย แต่พอคุณน้ำเล่ามาถึงตรงนี้ ยังไม่ทันที่เธอจะได้เล่าจบ จู่ๆมันก็มีเสียงสิ่งของตกแตกดังมาจากชั้นล่าง คุณป๊อกจึงตัดสินใจเดินลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น โดยเขาก็ตั้งใจวิ่งลงไปดูที่ห้องครัวนะครับ เพราะได้ยินว่าเสียงดังกล่าวมันดังมาจากที่ห้องนั้น แต่การจะไปที่ห้องครัวเขาก็จะต้องเดินผ่านจุดที่เป็นโซนโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งหม้อดินที่รับมาจากคุณแม่ คุณป๊อกก็วางรวมอยู่บนโต๊ะหมู่นั่นด้วย ขณะที่วิ่งผ่านโต๊ะหมู่บูชาไป คุณป๊อกก็สังเกตเห็นว่าตรงมุมกำแพงจุดนั้น มันมีเงาดำๆคล้ายกับมีใครสักคนยืนอยู่คุณป๊อกจึงรีบวิ่งไปเปิดไฟเพราะกลัวไอ้เงาที่ว่ามันจะเป็นโจร แต่พอตัวบ้านชั้นล่างสว่างขึ้นทุกอย่างมันกลับดูปกติหมด เมื่อเดินไปสำรวจที่ห้องครัวก็ไม่พบอะไรที่ตกแตก เขาจึงย้อนกลับมาดูที่โซนโต๊ะหมู่บูชาแต่เขาก็ยังไม่พบอะไรที่ผิดปกติ เมื่อเห็นท่าไม่ดีคุณป๊อกจึงตัดสินใจกลับขึ้นไปบนห้องนอนแต่ก่อนที่เขาจะปิดสวิตช์ไฟเขาก็เหลือบไปมองยังโต๊ะหมู่บูชาอีกครั้งก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าหม้อบรรพชนที่คุณแม่ให้มามันถูกเลื่อนมาอยู่ริมขอบโต๊ะ ซึ่งคุณป๊อกก็มั่นใจมากๆนะครับ ว่าตลอดระยะเวลาที่นำหม้อดินดังกล่าวมาไว้ที่บ้าน ก็ไม่เคยมีใครไปหยิบจับหรือแตะต้องอะไรอีกเลย คุณป๊อกตัดสินใจปิดไฟแล้วกลับขึ้นไปบนห้องนอนโดยไม่คิดที่จะหันกลับไปมองหม้อบรรพชนนั่นอีก ก่อนที่เขาจะนำสิ่งแปลกๆที่เห็นไปเล่าให้คุณน้ำฟัง ซึ่งเธอก็มองว่าเรื่องสยองขวัญทั้งหมด มันอาจจะเกิดมาจากหม้อดินใบนั้นก็เป็นได้ ก่อนที่เธอจะเสนอให้คุณป๊อกนำมันไปทิ้ง เพื่อเรื่องราวเหล่านี้มันจะได้จบลงได้โดยง่าย คุณป๊อกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็นำหม้อดินใบนั้นใส่หลังกระบะรถ ก่อนที่จะขับออกไปหาทำเลเหมาะๆที่ห่างจากตัวบ้านของเขา และกะว่าจะนำหม้อดินดังกล่าวไปวางทิ้งเอาไว้ แต่ระหว่างทางที่ขับรถตระเวนหาจุดที่จะทิ้งหม้อดินเขาดันขับรถไปเจอวัดแห่งหนึ่งเข้าพอดีก็เลยเกิดความคิดว่าของแบบนี้ควรที่จะอยู่ในวัด คุณป๊อกจึงขับรถแล้วนำหม้อดินไปวางไว้ที่โคนต้นโพต้นใหญ่ในวัดก่อนที่จะขับรถกลับบ้านมาด้วยความสบายใจ เพราะเขาคิดว่าทุกอย่างมันคงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ หลังจากที่นำหม้อดินใบนั้นไปไว้วัด ในคืนแรกเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ปกติดีนะครับ คือไม่มีใครฝันถึงสองตายายคู่นั้นอีก ไม่มีเสียงของหล่นแตกไม่มีเงาดำประหลาดมาปรากฏตัวให้เห็น และไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนทั้งคู่ก็คิดว่าเรื่องทุกอย่างมันน่าจะจบลงแล้ว แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่ถึง3 คืนคุณป๊อกบอกว่าช่วงตี 2ของวันนั้นขณะที่ตัวเขากำลังนอนหลับอย่างสบายใจอยู่ดีๆคุณป๊อกก็ได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนมาร้องเรียกอยู่ที่หน้าบ้านโดยเสียงดังกล่าวมันเป็นเสียงของคนแก่ทั้งหญิงและชายที่ขานชื่อเขาพร้อมๆกัน และผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าชั้น2ในห้องนอนของคุณป๊อกเนี่ยมันจะสามารถมองลงไปเห็นถนนหน้าบ้านของเขาได้ คุณป๊อกตัดสินใจลุกแล้วเดินไปเปิดม่านออกดูแต่ที่หน้าบ้านก็ไม่ปรากฏว่าจะมีใครอยู่เลยสักคน และในเมื่อเห็นว่าจุดนั้นไม่มีใครอยู่คุณป๊อกจึงเดินกลับมานอนต่อแล้วคิดว่าคงจะหลอนไปเองพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ออกไปใส่บาตรที่หน้าบ้านตามปกติ แต่พระท่านกลับเอ่ยถามคุณป๊อกขึ้นมาว่าอ้าวโยมไม่เรียกตากับยายมาใส่บาตรด้วยล่ะ ซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้คุณป๊อกต้องหันกลับไปมองตามสายตาที่พระท่านมองไป แต่เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีตายายที่ไหนอยู่ในบ้าน ก่อนที่เขาจะหันกลับมาตอบพระท่านว่า เขาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาแค่2 คน พระรูปนั้นจึงหยุดบทสนทนาดังกล่าวเอาไว้ แล้วให้พรคุณป๊อกก่อนที่จะเดินจากไป เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คุณป๊อกเกิดความกังวลเล็กน้อยแต่ด้วยความที่เวลามันเร่งเร้าให้เขาต้องรีบออกไปทำงาน คุณป๊อกก็เลยไม่ทันได้เอาเรื่องพวกนี้มาคิดใส่หัว จนกระทั่งในช่วงโพล้เพล้ของวันเดียวกัน หลังจากที่เลิกงานกลับมาบ้าน คุณป๊อกก็ขึ้นไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องนอนซึ่งอยู่ชั้น2ส่วนคุณน้ำก็ปั่นจักรยานออกไปซื้อของอยู่ที่ตลาด ซึ่งในระหว่างที่เล่นคอมพิวเตอร์อยู่นั้นคุณป๊อกเขาก็เปิดผ้าม่านห้องนอนเอาไว้นะครับก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นภรรยาของตัวเองกำลังปั่นจักรยานเข้ามาในซอยแต่ตอนนั้นคุณป๊อกกลับเห็นคลับคล้ายคลับคลาว่ามีใครสักคนกำลังนั่งซ้อนจักรยานของเธออยู่เขาจึงลุกออกไปยืนชะเง้อดูอยู่ที่ขอบหน้าต่างให้มันเห็นอย่างถนัดตา ภาพที่คุณป๊อกเห็นอยู่ในตอนนั้นคือมียายแก่ๆนุ่งผ้าซิ่นสีเขียวกำลังนั่งหันข้างซ้อนจักรยานของคุณน้ำแต่สิ่งที่ชวนให้ขนลุกก็คือคุณยายคนนั้นแกเป็นคนเดียวกับที่คุณป๊อกฝันเห็นแถมยายแกยังจ้องมองมาทางเขาตั้งแต่ไกลๆและพอคุณป๊อกเห็นเข้าไปแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งลงไปที่ชั้นล่างด้วยความร้อนรนนะครับ เพื่อที่จะไปห้ามไม่ให้คุณน้ำพายายคนนั้นเข้ามาในบ้าน แต่เมื่อคุณน้ำปั่นจักรยานมาถึงเขากลับไม่เห็นใครซ้อนจักรยานของคุณน้ำอยู่เลยสักคน ซึ่งคุณน้ำเธอก็มองดูคุณป๊อกด้วยความสงสัยนะครับว่าคุณป๊อกเขามายืนหอบอะไรอยู่ที่หน้าบ้าน คุณป๊อกเลือกที่จะไม่บอกสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ให้ภรรยาฟัง ก่อนที่เขาจะเข้าไปช่วยเธอถือของแล้วรีบพาเธอเข้าบ้าน จนกระทั่งช่วงเที่ยงคืนของวันเดียวกัน คุณป๊อกจำได้แม่นว่าในคืนนั้นมีฟ้าร้องฟ้าแลบราวกับพายุเข้าก่อนที่เหตุการณ์หลอนๆมันจะได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเนื่องจากสุนัขจรภายในซอยที่คุณป๊อกอาศัยอยู่มันพร้อมใจกันส่งเสียงเห่าและหอนรับกันเป็นทอดๆและดังไล่มาตั้งแต่หน้าปากซอยจนมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา ซึ่งเสียงของพวกมันก็ทำให้คุณป๊อกรำคาญจนต้องลุกขึ้นมาเปิดผ้าม่านดู ก่อนที่จะพบว่าบริเวณสวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้าน มีคนแก่2 คนยืนหันหน้าขึ้นมามองที่ชั้นสองและด้วยความที่ตรงนั้นมันมีโคมไฟเล็กๆเปิดอยู่มันจึงทำให้เขาเห็นได้ชัดว่าเป็นตากับยายคนเดียวกับที่ฝันถึง ก่อนที่ตากับยายจะจับมือกันเดินเข้ามาภายในตัวบ้าน คุณน้ำเอ่ยถามคุณป๊อกผู้เป็นสามีว่าเกิดอะไรขึ้นไปยืนดูอะไรอยู่ที่ตรงนั้นซึ่งคุณป๊อกก็ไม่รู้ว่าเธอตื่นขึ้นมาตอนไหนนะครับ คุณป๊อกก็เลยตัดสินใจบอกกับภรรยาถึงสิ่งที่เขาเห็นแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เล่าจบ เหตุการณ์เดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งก่อนมันก็เกิดขึ้นอีกรอบ นั่นก็คือเสียงบางอย่างที่ตกกระแทกพื้นแตกแต่คราวนี้คุณป๊อกก็กะว่าจะไม่ลงไปดูและด้วยความกลัวเขาจึงนำพระที่อยู่หัวเตียงไปวางไว้ที่ข้างๆประตูห้องนอน เพราะหวังว่าพระจะสามารถกันวิญญาณสองตายายนั่นไม่ให้เข้ามาได้ซึ่งสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เพราะหลังจากที่นำพระไปวางไว้เรียบร้อยแล้วเพียงไม่นานประตูห้องของพวกเขาก็มีเสียงเคาะดังขึ้น เสียงเคาะประตูดังกล่าวเริ่มจากการเคาะเบาๆก่อนที่มันจะค่อยๆเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วกลายเป็นการทุบประตูมากกว่าการเคาะโดยตอนนั้นคุณป๊อกกับภรรยาก็พากันจ้องมองประตูอยู่บนเตียงด้วยความตื่นกลัว ก่อนที่จะมีแสงฟ้าแลบลอดผ่านผ้าม่านที่ปิดไม่สนิทเข้ามาในห้องแล้วหลังจากนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาเสียงดังจนบ้านสั่นไปทั้งหลัง พร้อมกับประตูห้องนอนที่ค่อยๆแง้มเปิดออกอย่างไร้สาเหตุ สายตาของคุณป๊อกพยายามมองดูที่หน้าห้องว่ามีตัวประหลาดอะไรยืนอยู่หรือไม่ และในจังหวะที่ฟ้าแลบจนทำให้มองเห็นทุกอย่างได้ชั่วขณะคุณป๊อกก็เห็นว่าที่หน้าห้องของเขาไม่มีร่างของใครยืนอยู่แต่ที่หน้าห้องมันกลับมีวัตถุบางอย่างรูปร่างกลมๆวางอยู่พื้น พอคุณป๊อกตั้งใจดูสิ่งนั้นดีๆอีกทีก็พบว่ามันคือหม้อดินใบเดิมที่เขาเคยนำมันไปทิ้งไว้ที่วัด แต่บัดนี้มันกลับถูกบางอย่างนำมาวางไว้อยู่ที่หน้าห้องนอนซึ่งตอนแรกที่ผมอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยจู่ๆผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่รู้สึกเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ คุณป๊อกและภรรยาอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนพูดอะไรไม่ออกแถมวินาทีนั้นเขายังได้กลิ่นธูปลอยเข้ามาจากหน้าประตูจนคลุ้งไปทั่วทั้งห้องและทุกครั้งที่มีฟ้าแลบ มันก็จะปรากฏเป็นเงาตกกระทบบนผนังห้อง ซึ่งเงาที่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่คุณป๊อกกับภรรยานะครับแต่มันกลับมีเงาของใครก็ไม่รู้อีกสองคนเพิ่มขึ้นมา ในจังหวะนั้นคุณป๊อกก็ทำอะไรไม่ถูกก่อนที่เขาจะบอกกับคุณน้ำว่าอยู่ไม่ได้แล้วไปกันเถอะ แล้วเขาก็คว้ามือภรรยาพร้อมกับพาเธอวิ่งออกมาจากห้อง โดยกระโดดข้ามมอดินพิศวงนั่นไป ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นคุณป๊อกก็บอกว่ามันเหมือนหนังสยองขวัญมากๆเลยนะครับคือมีทั้งเสียงฟ้าร้องและแสงจากฟ้าแลบเป็นช่วงๆจนทำให้พื้นที่ภายในบ้านดูน่ากลัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อทั้งสองคนวิ่งมาถึงหน้าบันได สิ่งที่คุณป๊อกไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆคุณน้ำสะบัดมือเขาออกแล้วผลักเขาจนพลัดตกลงมาจากบันไดอย่างไม่เป็นท่า โดยที่ความเจ็บปวดมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายจุด จนไม่รู้ว่าจะเลือกเจ็บตรงไหนก่อน และนอกเหนือจากความเจ็บปวดก็คือความสงสัย ว่าทำไมภรรยาอันเป็นที่รักถึงได้ผลักเขาตกลงมาจากบันได คุณป๊อกจึงพลิกตัวแล้วหันกลับขึ้นไปมองบนบันไดชั้นบน แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นมันดันไม่ใช่คุณน้ำแต่กลับเป็นยายแก่คนเดิมที่คุณป๊อกเคยฝันถึงก่อนที่ยายแก่จะหายไปอย่างไร้วี่แววในจังหวะที่ฟ้าแลบขึ้นมาพอดี สิ่งที่เห็นทำให้คุณป๊อกรีบลุกขึ้นยืนจนลืมเจ็บกันเลยทีเดียวและไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงคุณน้ำก็ร้องบอกให้เขารอด้วยทำไมวิ่งหนีไปคนเดียวแบบนี้คุณป๊อกจึงตะโกนตอบไปว่าวิ่งลงมาก่อนเดี๋ยวเอาไว้ค่อยเล่าให้ฟังทีหลังแต่เพียงไม่นานคุณน้ำก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับบอกว่าเธอโดนอะไรก็ไม่รู้ทิ่มเข้าที่เท้า พอได้ยินแบบนั้นด้วยความเป็นห่วงภรรยาคุณป๊อกก็พยุงตัวเองไปเปิดสวิตช์ไฟนะครับ และพอไฟในบ้านสว่างขึ้นสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือรอยเลือดของตัวเองจากแผลที่เกิดขึ้นตอนตกบันได พร้อมกับรอยเลือดของคุณน้ำที่เหยียบเข้ากับเศษกระจกของกรอบรูปที่ตกลงมาแตกและคุณป๊อปก็สันนิษฐานว่าเสียงของแตกที่ได้ยินในตอนแรกก็น่าจะมาจากกรอบรูปอันนี้นี่แหละครับ โชคยังดีที่พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากก่อนที่จะพยุงกันไปนั่งทำแผล โดยที่ในขณะนั้นฝนมันก็เริ่มเทลงมาอย่างหนักหน่วง ซึ่งพวกเขาก็ทำได้แค่ห้ามเลือดและปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะลากสังขารกันไปขึ้นรถแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันดีรู้แค่ว่าต้องไปให้พ้นจากที่นี่ให้ได้ก็เป็นพอ ในเมื่อบ้านที่ควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดกลับกลายเป็นพื้นที่อันตรายไปเสียซะอย่างนั้น คุณป๊อกพาภรรยาขับรถออกมาจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาราวกับฟ้ารั่ว ซึ่งตอนนั้นความระบมจากการตกบันไดก่อนหน้าของคุณป๊อก มันก็เริ่มแสดงอาการออกมาให้เขาเห็น ก่อนที่คุณน้ำจะร้องถามกับเขาว่าไหวไหม เนื่องจากเธอเห็นแขนซ้ายของเขาสั่นๆซึ่งตอนนั้นคุณป๊อกเขาก็รู้สึกชาๆที่แขนซ้ายบวกกับเจ็บหัวไหล่ข้างซ้ายเล็กน้อยคุณน้ำที่กลัวว่าสามีจะขับรถไปต่อไม่ไหว จึงรีบใช้โทรศัพท์มือถือค้นหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด เพื่อที่จะให้คุณป๊อกไปจอดพักอยู่ที่นั่นก่อน เนื่องจากตัวคุณน้ำยังขับรถยนต์ไม่เป็นจึงไม่สามารถที่จะขับรถแทนคุณป๊อกได้ ในขณะที่รถของพวกเขาวิ่งผ่าฝนไปจนถึงโค้งโค้งหนึ่ง จู่ๆคุณป๊อกเขาก็เหยียบเบรกกระทันหันจนท้ายรถสะบัดและเสียการควบคุมพุ่งลงข้างทาง โชคยังดีที่เขาไม่ได้ขับมาเร็วมากประกอบกับไหล่ทางบริเวณนั้นก็เป็นแค่พื้นหญ้าเตียนๆกับแอ่งน้ำเล็กๆจึงทำให้ตัวรถไม่ได้รับความเสียหายอะไร และในความโชคดีมันก็มีความโชคร้าย นั่นก็คือรถของทั้งคู่ติดหล่มอยู่ในแอ่งโคลนแถมการเบรกฉุกเฉินที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ มันก็มาจากการที่คุณป๊อกเห็นคุณตาแก่ๆเดินตัดหน้ารถอีกด้วย ซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจนะครับว่าภาพที่เห็นเนี่ยเขาหลอนไปเองหรือเปล่าเพราะหม้อดินพิศวงนั่นก็กลับไปอยู่ในบ้านแล้วแต่ทำไมวิญญาณของตาคนนั้นกลับมาหลอกหลอนถึงข้างนอกได้ ทั้งคู่ตัดสินใจนอนกันในรถทั้งอย่างนั้นจนเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ถูกปลุกจากชาวบ้านที่สัญจรผ่าน และชาวบ้านก็มาช่วยกันนำรถของทั้งคู่ขึ้นจากหล่ม ซึ่งหลังจากนั้นคุณป๊อกก็โทรหาคุณแม่นะครับเพื่อขอให้ท่านมานำเอาหม้อดินนั่นกลับไปที่บ้านตามเดิมก่อนที่ทั้งคู่จะลางานไปถือศีลอยู่ที่วัดเป็นสัปดาห์และไม่ลืมที่จะขอของดีจากพระอาจารย์มาไว้ติดบ้าน นอกจากนี้พระอาจารย์ท่านยังแนะนำให้ทั้งคู่ตั้งศาลให้เจ้าที่เนื่องจากบ้านของพวกเขายังไม่มีการตั้งศาลพระภูมิและหลังจากที่ทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ รวมไปถึงการนำหม้อดินใบนั้นออกไปจากบ้าน ทั้งคู่ก็ไม่เคยได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆแบบนั้นอีกเลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณป๊อกแล้วตามที่ผมเคยได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องของหม้อบรรพชนหรือที่เรียกอีกชื่อว่าหม้อตาหม้อยายเขาจะมีวิญญาณของบรรพบุรุษสิงสถิตอยู่ในนั้น บางครัวเรือนอาจจะมีหม้อเป็นร้อยใบเลยก็ได้ เนื่องจากเป็นตระกูลเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และถ้าหากตระกูลนั้นมีเชื้อสายของมอญเขาก็จะเคร่งกับการบูชาหม้อบรรพชนเอามากๆมีทั้งข้อปฏิบัติที่ต้องระมัดระวังรวมไปถึงบทลงโทษที่รุนแรงเมื่อฝ่าฝืนซึ่งถ้าหากใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ข้างล่างได้นะครับส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณป๊อกและภรรยาส่วนตัวผมเองก็มองว่าเรื่องมันน่าจะจบสวยมากกว่านี้ถ้าหากทั้งคู่ยอมถวายเครื่องเซ่นตั้งแต่แรกที่ตายายคู่นั้นมาเข้าฝัน แต่ถ้าหากท่านใดที่เห็นต่างกับผมแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นของท่านเอาไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ